สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับที่นี่สถานีสุรินทร์นะครับ ที่นี่สถานีสุรินทร์นะครับพี่น้องนะครับ สุรินทร์ สถานีสุรินทร์นะครับ สุรศรีลำชีนะครับ ที่นี่ สถานีสุรินทร์นะครับท่านที่ เพิ่งเข้ามาชมนะครับอย่าลืมนะครับ กด แชร์ให้ด้วยนะครับ ทดลองดูนะครับว่า จะชัดดีไหมครับพี่น้องนะครับขอบคุณนะครับ ขอต้อนรับสู่ สุรินทร์นะครับพี่น้องนะครับขอต้อนรับสู่ สุรินทร์เมืองช้างนะครับ ดูบริเวณรอบๆนะครับพี่น้อง จนสันไม่มีเลย รอขบวนรถจาก กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับถึง ปลายทางที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือเราเรียกอย่างหนึ่งว่าวารินชำราบนะครับรถไฟนี้นะครับจากกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับก็ไม่ถึงอุบลนะครับแต่ถึงวารินนะครับ ที่อำเภอวารินนะครับ ข้ามสะพานไปนะครับก็จะถึงจังหวัดอุบลนะครับซึ่ง อำเภอวารินนะครับ ก็อยู่ ตรงข้ามนะครับ ทางทิศใต้นะครับของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นอำเภอ ที่ติด จังหวัดมากที่สุดนะครับเพียงข้ามสะพานนะครับโดยมีแม่น้ำกั้นนะครับพี่น้องนะครับ ยินดีต้อนรับครับสู่สุรินทร์นะครับ บรรยากาศครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ สุดตรง